อาร์ตพศุตม์ ดวงเฮงถูกรางวัลลอตเตอรี่ 25 ใบติด เชื่อเสริมบารมีสายมูจากเจ้าแม่นางตะเคียน ดวงเฮงสุดๆเลยค่ะสำหรับพระเอกอาร์ตพศุตม์ บานแย้ม ที่ล่าสุดขึ้นรูปลอตเตอรี่ในอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ถูกรางวัลติดกัน 2 งวดเป็นจำนวน 25 ใบ ทำเอาชาวเน็ตและเพื่อนในวงการต่างมาคอมเมนต์ถามถึงที่มาของเลขดังกล่าวกันสนั่น งานนี้สอบถามไปยังหนุ่มอาร์ต ซึ่งเจ้าตัวเชื่อว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ตนเองโชคดีด้านโชคลาภคงมาจากการหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ รวมถึงอาจเป็นไปได้ว่าเจ้าแม่นางตะเคียนจากวัดราชสัทธารามหรือวัดบางชัน สถานที่ที่ตนเองไปถ่ายละครเรื่องพิศวาสข้ามภพทางช่อง 8 บันดาลโชคให้ตน โดยในเรื่องเจ้าตัวต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวตำนานเจ้าแม่ตะเคียนอีกด้วย งานนี้บอกก่อนว่าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆโดยอาร์ตพศุตม์เปิดเผยว่าในละครทีรัตมีการได้โชคมาจากคนคนหนึ่งในเรื่อง จนถูกหวยงวดใหญ่พอสมควร ก็เป็นการอ้างอิงความเชื่อจากคนไทย ส่วนเรื่องจริงๆ ตั้งแต่เล่นละครเรื่องนี้มาเดือนกันยายนถูกหวยมา2งวดแล้ว งวดแรกได้ 13 ใบ และงวดที่2ได้ 12 ใบ รวมๆประมาณ 50,000 กว่าบาท 60,000 ก็เหมือนค่าขนม แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคือช่วงนี้ผมทำบุญบ่อย สวดมนต์นั่งสมาธิ และแผ่เมตตาด้วย ก็มีฝันเหมือนมีใครมาบอกเราว่า 983 เราลองซื้อดู พอรางวัลออกเลขท้ายก็ออก 83 เลยถูก 13 ใบ และงวดถัดมาถูก 11 ใบ ก็ฝันว่ามีคนมาบอกเราอีกว่า 75 กับ 35 เราก็เลยลองซื้ออีกก็ถูกอีก 11 ใบค่ะและก่อนวันหวยออก1วัน ผมก็ฝันว่ามีคนเอารถของเขามาแลกกับรถของเรา แต่เราปฏิเสธไปไม่เอาเพราะเรารักรถเรามาก ปรากฏว่าเลขออก 03 ซึ่งเป็นเลขวันเกิดผม แต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจเล่น ที่ผ่านมาเราก็เล่นขำๆสนุกๆ ผมซื้อทิ้งไว้ขำๆเฉยๆนะครับ แต่บางคนบอกว่าซื้อเป็น10ใบไม่ขำๆแล้วนะแต่อยากจะบอกว่าผมมีกำลังซื้อได้ครับ แบบสนุกสนุกไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ทุกการซื้อมันมีความเสี่ยง เพราะมันคือการเสี่ยงโชค อยากให้ทุกคนเล่นในปริมาณที่ตัวเองไหว อย่าทำตามผมกันนะครับ ผมเชื่อว่าคนเราไม่ควรหวังดวงหรือน้ำบ่อหน้า เราควรเก็บเงินไว้สำหรับความจำเป็นของเราด้วย